Be more beautiful. The pitch looks just a few more moments for them to hang on. A weighted pass. Delightful ball. Lewandowski! The ball's come loose and the chase is on. Shot a goal!
สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ 23 พฤษภาคมปี 2001 ครับ คู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับบาเลนเซียนะครับ ในยุคนั้นจอมทัพของบาเยิร์นก็คนนี้เลยครับ สเตฟาน เอฟเฟนแบกนะครับ กัปตันทีม ส่วนบาเลนเซียก็คนนี้เช่นกันครับ แกสกาเมนเดียต้าครับ ใน 90 นาทีเนี่ยมีจุดโทษถึง 2 ลูกนะ ลูกแรกเป็นของบาเลนเซียครับ ลูกชุลมุนชุลเกในกรอบเขตโทษของบาเยิร์นมิวนิกครับ แกสกาเมนเดียต้าโดนลุมสกรรมอยู่นะฮะ แล้วลุกขึ้นมายิงจุดโทษเองเลยนะครับ เป็นลูกขึ้นนำบาเลนเซียขึ้นนำ 1-0 ครับ แล้วอีกลูกนึงเนี่ยเป็นลูกแฮนด์บอลของกองหลังบาเลนเซียเองนะครับ สเตฟาน เอฟเฟนแบกครับ กัปตันทีมเช่นกันครับ สังหารจุดโทษตีเสมอไป จบเกมเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับ เสมอกันในเกม1-1ครับ จะต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ ก็เหมือนเป็นการดวลกันระหว่าง 2 ผู้รักษาประตูโอลิเวอร์คานกับซานติโกคานิซาเลสครับ แล้วมาดูจังหวะที่พระเอกของเราในคลิปนี้ครับบิซินเต้ลิซาลาซูถึงคิวยิงจุดโทษนะฮะ ตัดสินแล้วดูหน้าพี่คานิซาเลสแกหาเรื่องก่อนคู่ก่อนเลยครับ แต่ว่าลิซาลาซูเราก็หวดด้วยซ้ายเข้าประตูไป ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับ ลูกยิงจุดโทษลูกนั้นคือที่มาของลิซาลาซูร่าง Iconic Moment ร่างนี้ฮะ ทั้งที่แมตช์นั้นนะครับ Man of the Match คือโอลิเวอร์คานเซฟอุตลุดเซฟจุดโทษได้ตั้งหลายลูก แล้วพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2001 แต่แมตช์นั้นลูกยิงลูกจุดโทษของลิซาลาซูลูกนั้นคือที่มาของ Iconic Moment ร่างนี้ทั้งที่ไม่ใช่ลูกยิงลูกสุดท้ายด้วย แล้วในเกม 90 นาทีก็มีส่วนร่วมกับการเสียฟาวล์ให้กับบาเลนเซียด้วยนะครับทุกคน อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ครับมาดูลิซาลาซูในร่าง Iconic Moment ร่างนี้ร่างแรกของเขานะครับด้วยวัย 31 ปีครับตำแหน่งหลักคือแบ็กซ้ายนะครับสามารถยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายได้ด้วยใส่ชุดโมเดลของบาเยิร์นจะมีค่าพลังอยู่ที่ 95 ณ ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนแผนแล้วยืนเป็น LMF หรือว่ามิดฟิลด์ฝั่งซ้ายจะมีค่าพลังเท่าไหร่ครับ 89 ครับ ถ้าแบ็กซ้าย 95 นะ LMF มิดฟิลด์ฝั่งซ้าย 89 นะครับ อันนี้คือต้องใส่ชุดแข่งชุดโมเดลของบาเยิร์นด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดค่าพลังครับ เติมเกมรุกเนี่ย 79 นะครับ ball control dribbling tight possession เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ถ้าเทียบกับนี่คือตำแหน่งแบ็กนะครับ ทรงสั้น 87 ครับ ทรงยาว 89 จบสกอร์ 87 77 นะครับ ยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นิดนึงนะ 83 นะครับ ลูกปั่นไซส์ 87 นะครับ สปีดเนี่ย 90 เท่านั้นนะครับ สปีดต้น 94 นะครับ ผมใช้คำว่าเท่านั้นนี่คือแบ็กซ้ายนะครับ kicking power 85 ครับ แต่ว่าจุดเด่นของลิซ่าลาซูคือความอึดครับ 99 เต็ม max ครับ การเล่นเกมรับก็พอได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเท้าขวานะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับสำหรับการใช้เท้าขวานะครับ สกิลเนี่ยมี 10 สกิลเต็ม max นะครับ เปิดเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ มี double touch ด้วย step on control นะครับ มีสกิลเปิดบอล weighted pass pinpoint crossing ทุ่มไกลครับ long throw ยิงจุดโทษแหมยิงจุดโทษมาเลยฮะสกิลนี้จากลูกโทษลูกนั้นครับ สกิลกองหลังก็มีนะครับ Playing Style ของเขาจะเป็น Offensive Fullback นั่นเองครับ ช่วงนี้นอกจากมีแพ็ค Iconic Moment ของ Bayern Munich ให้เราได้ลุ้นเปิดกันแล้วนะครับ เกมเนี่ยก็ยังมีการแจกบอลตำนาน Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับ เพื่อสุ่มลุ้นเปิดนักเตะตำนานของ Bayern Munich 1 คนด้วยนะครับผม บางคนก็เลยบอกว่าสิ่งที่คาดหวังไว้คืออยากเปิดไอคอนของลิซาลาซูได้ แต่สิ่งที่ได้คือ Legend Player การ์ดสีทองของลิซาลาซู ก็สู้ๆครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีไอคอนของลิซาลาซูมาก่อนเลยนะครับ มีแต่ Legend Player การ์ดสีทองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าที่เป็นการ์ดสีทองแล้วแถมยังเป็นบอลทองแล้วเนี่ยค่าพลังค่อนข้างต่างกันเยอะเลยนะครับ ความสามารถของลิซาลาซูเก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ รวมถึงสกิลก็เต็ม max 10 สกิลครับ ในขณะที่การ์ดสีทองเนี่ยมีแค่ 6 สกิลเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาคือเราจะจัดทัพยังไงสำหรับคนที่ทำ full icon ของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำ full icon บวกกับ featured player ของบาเยิร์นมิวนิกครับ เพราะว่านักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายของบาเยิร์นเก่งๆ เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น แบ็กซ้ายสปีดสูงตัวปัจจุบันของบาเยิร์นก็คืออัลฟอนโซเดวิสนะครับ ดาวิดอาราบาก็ยืนแบ็กซ้ายได้นะครับ รวมถึงลูคัสเอเนเดสเนี่ยก็ผันตัวเองมายืนเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือก การที่จะทำ full บาเยิร์นเนี่ยเพียบนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ถ้าทำ full icon เนี่ยยังไงก็ต้องจับลิซาลาซูลงเป็นตัวจริงนะ จับลงเป็นตัวจริงเป็นแบ็กซ้ายไปเลย หรือถ้าเกิดว่าใครเล่นแผนที่มี LMF จะลองจับลิซาลาซูยืนสูงก็ได้นะ เพราะว่าเขาเติมเกมรุกดีนะครับ แล้วก็เปิดบอลเนี่ยวางบอลยาวแบบนี้มีสกิลการวางบอลที่แม่นยำด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนการวางยาวนะครับ หรือว่าแทงทะลุช่องนะครับ หรือว่าจะใช้สปีดนะฮะ ก็เติมเกมรุกได้เนี่ยแทงทะลุช่องไปแบบนี้ ถึงแม้ว่าถ้าเทียบความเร็วแล้วเนี่ยจะสู้อัลฟอนโซเดวิสไม่ได้นะครับผมแต่อย่าลืมนะฮะนี่คือนักเตะไอคอนนะฮะยังไงผมก็ว่ามันมีเอกลักษณ์มันมี มันมีอรรถรสมากกว่านะถ้าเกิดใครที่ทำ full icon เนี่ยยังไงก็ต้องจับลิซาราซูลงนะบางทีมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะแต่บางคนก็ไม่ได้มีไอคอนครบทุกตัวไงก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันก็เลยมีคำถามมาว่าจะเอาใครยืนแบ็กซ้ายดีสำหรับการที่จะทำ full บาเยิร์นไอคอนบวก feature นั่นเองนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยเนาะเพราะว่าอาราบาก็ไปยืนเซนเตอร์แบ็กได้ไปยืน DMF ได้นะ แต่เกิดว่าจะเปรียบเทียบกับเดวิสนะมันก็มีตัวเลือก 2 คนแบบเนี้ยก็แล้วแต่แผนแล้วแต่ความชอบของทุกคนแล้วกันนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมถามว่าเขาเก่งหรือเปล่านะฮะเขาเก่งหรือเปล่า ผมมองว่านี่เป็นนักเตะไอคอนระดับกลางๆนะค่าพลังไม่ได้สูงนะฮะแล้วก็ความสามารถเด่นๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบถั่วๆกันไปนะยกเว้นความอึดที่มี 99 นะครับผมเต็ม max 99 เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดทั้งเกมนะครับก็มีประโยชน์สำหรับแบ็กสายบุกหรือว่า Offensive Fullback แบบนี้นะฮะเลี้ยงบอลอยู่กับซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาก็วิ่งเติมขึ้นมาเองนะครับรอแทงทะลุช่องรอเปิดนะครับแล้วเท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายโดยเฉพาะร่างไอคอนนี้เนี่ยมี skill เปิดบอลที่แม่นยำด้วยนะครับทำให้มีความสามารถในการ เปิดบอลได้ดีนะฮะแล้วก็การเล่นเกมรับนะมี skill สนับสนุน interception แบบนี้นะ จังหวะสกัดบอลนะก็พึ่งพาได้ในยามที่ทีมเราต้องการเกมรับนะไม่ใช่ว่าเติมเกมรุกอย่างเดียวแล้วเกมรับ พึ่งพาไม่ได้เลยนะครับลิซาราซูก็สามารถเล่นเกมรับได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับร่างนี้นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้แบบ เกมรับจ๋านะคือแบบมันครึ่งครึ่งอ่ะ ลุกรับครึ่งครึ่งอ่ะผมมองอย่างนี้แล้วกันนะเนี่ยเติมเกมรุกก็ดีในระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่สุดมากเพราะว่า speed ไม่ได้สูง speed 99 เหมือนกับแบ็กสมัยใหม่นะแต่ก็นี่คือคลาสสิกแบ็กนะอย่าลืมนะครับผมบางทีเราก็เอามาเปรียบเทียบกับนักเตะคนละยุคต่างยุคกันต่างสไตล์กันไม่ได้นะครับเนี่ยเติมเกมรุกก็ทำได้ดีนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าอันตรายทีเดียวอ่ะแถมมี skill double touch ด้วยนะฮะหลายๆจังหวะเนี่ยครองบอลได้ดีนะเป็นแบ็คที่ครองบอลดีเอาง่ายๆเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้นะครับนี่ ใส่ double touch ใส่ซะเลย <laughs> ร่างนี้มี skill double touch ด้วยนะครับร่างการ์ดสีทองไม่มีนะฮะ นี่แล้วบุกมันครับเป็นแบ็กจอมบุกอีกคนหนึ่งที่บุกมันนะฮะถึงแม้ว่าจะ speed ไม่สูงนะฮะแล้วเท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายนะครับผมพอหลุดมาได้เนี่ย อาจจะไปถึงริมเส้นปาดเข้าไปก็ได้นะครับหรือว่าจะแทงทะลุช่องก็ได้ครับมี skill สนับสนุนในการเปิดบอลที่แม่นยำด้วยนะฮะ จังหวะเกมรุกนะครับทางด้านกาบซ้ายเนี่ยช่วยได้ดีนะครับถ้าเกิดใครชอบใช้แบ็กบุกนะแล้วแทงทะลุช่องแบบนี้เป็นประตูเลยครับ นี่ช่วยได้เยอะครับเกมรุกทางด้านซ้ายนะครับช่วยได้เยอะนะสำหรับใครที่ชอบบุกริมเส้นแล้วใช้แบ็กบุกนะฮะอาจจะไปเส้นหลังเลยปาดเข้ามาหรือว่าแทงทะลุช่องก็ได้นะครับเนี่ย เป็น Offensive Fullback อยู่แล้วนะครับรอจังหวะหมุนวนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเขาก็เติมขึ้นมาเองนะไม่ต้องกดวิ่งนำทางครับแบ็กจะเติมตลอดครับเพราะว่าเป็น Offensive Fullback นะ บางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังจับใจความไม่ได้แล้ว แล้วสรุปเก่งหรือเปล่าลิซาลาซูเก่งหรือเปล่า เก่งที่จะแบบลงทุนเปิดหรือเปล่านะฮะ ก็ตอบอีกครั้งหนึ่งครับ เก่งในระดับกลางๆนะครับผมของไอคอนด้วยกันเองนะ ของไอคอนด้วยกันเองนะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับ featured player นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทำ full icon ของแต่ละสโมสรอยู่นะครับ ค่อยๆ สะสมนักเตะกันไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งที่ไอคอนมีตัวเลือกไม่เยอะนะฮะ โดยเฉพาะใครที่ทำ full team บาเยิร์นนี่คือตัวเลือกเดียวของทุกคนนะครับผม ในอนาคตก็หวังว่าฟิลิปลามจะออกมาให้เราได้เปิดลุ้นกันเหมือนกันในร่างไอคอนนะ นี่ดูจังหวะนี้ฮะ นี่แหละฮะ สิ่งที่ผมชอบก็คือแบ็กจะต้องมีความสามารถในการเข้าปะทะบอลได้ด้วยนะครับ สรุปคือลิซาลาซูร่างไอคอนนี้นะครับ รุกสนุกรุกมันนะครับ ความสามารถในการครองบอลดี วางบอลแม่นยำนะครับ speed ก็พอมีแต่ก็อาจจะไม่สูงมากนะครับ แล้วที่สำคัญเกมรับสามารถช่วยได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารุกแล้วรั่วนะฮะทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Bayern Munich take the lead, 1-0. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. Gets away from his has a hit!